สวัสดีครับ บอกกล่าวข่าวลุงจงนะครับ เจอกับลุงจงอีกแล้ววันนี้นะครับ ลุงจงจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นไม้ประดับนะครับ ว่านงาช้างครับ นี่คือว่านงาช้างนะครับ ว่านงาช้างนี่ก็นิยมปลูกเป็นไม้ประดับตกแต่งบ้านเรือนนะครับ เพราะมีรูปทรงสวยงามแปลกตาดีนะครับ ไม่มีใบนะครับ ใบมันก็คือต้นมันนั่นนะครับ มีดอกสวยงามนะครับ แถมยังมีความเชื่อว่าถ้าปลูกไว้บ้านก็จะเป็น พืชเสริมสิริมงคลนะครับ ค้าขายดี เสริมโชคลาภนะครับ พร้อมทั้งเป็นไม้ที่มี สรรพคุณฟอกอากาศได้ด้วย รักษาโรคเยอะแยะนะครับ ว่านงาช้างนะครับ วันนี้ลุงจง จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาทำสมุนไพรนะครับ รักษา ฝ้า <laughs> กระนะครับบำรุงผิวพรรณนะครับ ใครมีอยากจะมีผิวพรรณเต่งตึงนะครับ สิวฝ้าหายตกกระก็จางลงรอยเหี่ยวย่นก็จะหายนะครับ ส่วนวิธีทำสมุนไพรนะครับ ก็ให้เอาต้น ว่านงาช้างครับเนี่ยเอาต้นแก่ จัดนะครับ เนี่ยแก่พอดีพอดีนะครับ มาหนึ่งต้นแล้วก็มาล้างให้สะอาดเสร็จแล้วเราก็เอามาหั่นเป็นท่อนๆประมาณสัก1 นิ้วนะครับ หั่นแบบนี้นะครับ หั่น1 นิ้วประมาณ พอเราหั่นเสร็จแล้วนะครับ เราหั่นเสร็จแล้วแบบนี้ก็ ทุบให้แตกนะครับ นี่ทุบแบบนี้นะครับ ทุบให้แตกนะครับ เพื่อตัวยามันจะได้ออกมานะครับ นี่ครับ ทุบ นี่นะครับ พอทุบเสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำลงไปประมาณครึ่งลิตรนะครับ นี่ครับแค่นี้นะครับ แล้วก็เอาไปต้มนะครับ ต้ม 15 นาทีนะครับ น้ำเดือด 15 นาทีนะครับ พอเราต้มประมาณ 15 นาทีแล้วก็เราก็จะได้ น้ำสมุนไพรว่านงาช้างนะครับ จะออกสี เหลืองๆอ่อนแบบนี้นะครับ วิธีดื่มก็ให้ดื่มวันละ2 ครั้งนะครับ เช้ากับเย็นนะครับ ครั้งละ1ถ้วยตะไลแบบนี้นะครับ ถ้วยตะไลหรือว่าถ้วยน้ำจิ้มเรานี่เองนะครับ ดื่มนะครับ ดื่มเป็นประจำนะครับ ถ้าเราเหลือเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้นะครับ ถ้าหมดเราก็ไปเอามาต้มใหม่นะครับ ดื่มเป็นประจำฝ้ากระรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า หรือว่าผิวพรรณไม่เต่งตึงก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะมีผิวพรรณดีก็ดื่มเป็นประจำนะครับ หามาทำนะครับ สำหรับวันนี้ลุงจงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เจอกับลุงจงในคลิปหน้านะครับ จะหาสิ่งดีๆมาฝากนะครับ สวัสดีครับ